ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่กับดักแล้วนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับผมใส่กับดักไว้นะครับโอ้โดนอีกแล้วนะครับทุกคนครับ ครับตอนนี้เราได้2ตัวแล้วนะครับ กับดักแบบนี้นะครับที่ผมใส่นะครับ สวัสดีครับเจอกับผมที่บนดอยนะครับวันนี้นะครับคือผมใส่กับดักหนูนะครับผมใส่ไว้ในห้วยไกลๆนู่นนะครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ ว่ามันจะ ถูกหรือไม่ถูกนะครับใส่ไว้ประมาณ10กว่าอันนะครับครับเราไปดูเลยนะครับ และนี่คือ ทางที่ผมจะขึ้นไปนะครับนี่ครับผมไปกับรถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ มาถึงบนดอยแล้วนะครับเราจะเอารถจอดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราเนี่ยจะลงไปตรงโน้นนะครับลงไปในห้วยโน้นนะครับที่เราใส่กับดักไว้นะครับ ครับเอาไปกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็ถึงในห้วยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกับดักกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่กับดักแล้วนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับผมใส่กับดักไว้นะครับ ดูกันเลยนะครับว่ามันถูกหรือไม่ ตรงนี้ผม ทุบหนูนะครับตรงนี้นะครับ แกะดูนะครับ ครับตรงหนูนะครับ หมดขึ้นเต็มเลยนะ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปดีกว่านะครับ อีกอันหนึ่งนะที่ผมใส่ไว้ข้างบนนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันจะถูกหรือไม่นะครับ ไปเลยครับ ดูหนูนะครับ ไม่ตายนะครับ ขออนุญาตหนูออกก่อนนะครับ เชือกขาดเลยนะครับ นี่ครับ ยังไม่ตายนะครับเชือกขาดเลยนะครับ ครับขออนุญาตเอาหนูออกแล้วนะครับคุณครับ ครับตอนนี้เราได้2ตัวแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปดูที่เราใส่ไว้อีกหลายที่นะครับเดี๋ยวจะไปดูหลายที่นะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็อยู่อีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปดูอันที่3กันนะครับ ที่ผมใส่ไว้นะครับว่ามันจะถูกหรือเปล่านะครับไปกันเลยดีกว่าไปดูอันที่3กันนะครับ นี่ผมใส่ไว้ตรงนี้นะครับ โดนแล้วนะครับ ขออนุญาตเอาหนูออกกันนะครับ มาดูที่นี่ที่นึงนะครับ โอ้ตรงนี้ไม่โดนนะครับ ไม่ถูกนะครับ มันใส่มันไม่ค่อยมีรอยนะครับ เราจะไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ นี่อันที่4อันที่5แล้วนะครับ นี่อันที่5นะครับไม่โดนนะครับ ตอนนี้ผมก็ เก็บมาหมดแล้วนะครับกับดักหนูนะครับ ครับได้หนูอยู่4ตัวนะครับคือใส่15อันนะครับหายไปอันหนึ่งนะครับ กับดักแบบนี้นะครับคือเป็นเหล็กเป็นสปริงแบบนี้นะครับทุกคนครับ นี่ครับหนูที่ได้นะครับ4ตัวนี้นะครับนี่ครับ ก็แค่นี้นะครับเบ็ดก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ เสียดายนะครับที่ไม่ได้ถ่ายหมดนะครับเพราะว่าเบ็ดมัน ใกล้จะหมดนะครับ นี่ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับช่อง i pinthong นะครับกดติดตามด้วยนะครับ คลิปหน้าครับผมจะ ไปดักหนูที่ไหนอีกนะครับ หรือยังไงผมก็จะลงคลิปให้ได้ดูนะครับเอาไว้ว่าติดตามผมด้วยนะครับทุกคนครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม